ค่ะสำหรับงานคู่กันครั้งแรกก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทาง Exact นะคะที่ ให้เกียรติเราสองคนมาในงานกาล่า สี่แผ่นดินนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
<laughs> ตื่นเต้นครับปกติเดินคนเดียว <laughs> ครับครั้งนี้ก็เดินกับโมก็ ตื่นเต้นคือรู้สึกดีใจนะคือก็เหมือนกับพาเขามาบ้าน นะครับก็ดีใจจะได้ เจอกับเพื่อนๆเจอกับผู้ใหญ่เจอกับสิ่งที่ทำให้เราโตมาครับผม
ค่ะ
แตงโมเป็นยังไงบ้างได้รับการตอบรับดีๆนะจากแฟนคลับอะไรเงี้ยมีคนเรียก
ของโมก็ ทุกคนก็น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็อบอุ่นมากคือแบบว่า ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่โมก็ไม่ค่อยได้รับสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
พี่โน่รับความกดดันไปเยอะไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเรามีความสุขนะแล้วเราก็ดีใจที่ ความรักของเราที่เรารักกันจริงๆน่ะ คนเริ่มเห็นแล้วนะครับคือก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกๆเลยว่า คงต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะครับแล้ววันนี้พาโมกลับมาบ้านมาบ้านของเราแล้วเห็นแฟนๆต้อนรับแบบนี้ผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ ผมว่าก็ยินดีต้อนรับโมเข้าสู่ครอบครัวนะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนว่าเราสบายใจที่จะพาโบออกงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วผมไม่เคยไม่สบายใจครับแต่เพียงแค่ว่า ด้วยกระแสข่าวที่ผ่านมามันก็อาจจะมีที่ทั้งรุนแรงบ้างอะไรเงี้ยบ้างซึ่งผมคิดว่า วันนี้มันก็เป็นวันที่ดีนะที่เราได้มาดูละครเวทีมาบ้านผมแล้วผมก็พาแฟนผมมา
อันนี้เราพูดได้เต็มปากไหมว่าเราสองคนแบบจูงมือกันผ่านอุปสรรคมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของชีวิตคู่มันมีอะไรให้เรียนรู้อยู่ตลอดแหละแต่ถ้าเกิดว่านั่นมันมาจากหัวใจมันมาจากความรักที่แท้จริงแล้วมันมาจากรักแท้แล้วเรา ผมคิดว่าเราพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับแต่ว่า
หล่ออ่ะ
ในเรื่องของอุปสรรคอะผมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะมันเข้ามาทดสอบเราอยู่เรื่อยแหละครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของชีวิตคู่นะ
อย่างวันนี้พามานี่ไปสวัสดีทางผู้ใหญ่พ่อบอยอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งเข้ามาเลยครับเพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวคงได้เจอกันในงาน
ค่ะ
โมเกรงอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ของโมก็คือโมออกแนวแบบว่า ก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ถึงกับเกรงแต่ว่าก็จะพะวงหน้าพะวงหลังนิดนึงเพราะว่าเอ๊ะพี่ไปไหนแล้วพี่แบบว่าคือเราก็อยากจะคอยดูแลเสื้อผ้าเขาด้วยแล้วก็ดูแลเสื้อผ้าตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ความแบบถูกกาลเทศะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยความที่เราก็ไม่เคยอย่างที่พี่โน่บอกว่าแต่ก่อนนี่ก็คือต่างคนต่างเดินใช่ไหมคะ ทีนี้มาเป็นคู่ก็เลยแบบว่าพะวงว่าเอ๊ะพี่เดินมาหรือยังพี่เดินไปไหนแล้วหรือยังอะไรแบบเนี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามาบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ทางต้นสังกัดของเราทั้งสองคนว่าจะพิจารณางานไหนให้เราทั้งคู่อะค่ะ
โมอันนี้ขอถามถึงเรื่องที่
ครับ
ค่ะ
แตงโมลงไอจีหน่อยว่า
ค่ะ
มีคนเขียนแซวว่าไม่ได้แซวหรอกนะแบบคู่รักกองฉลากอะไรเงี้ยแล้วดูแบบโมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โมไม่ขึ้นค่ะโมไม่ขึ้นค่ะโมก็ โมเขียนในนั้นไปแล้วว่าโมขำอะไรเงี้ยโมตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบมันกลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นการนำเสนอข่าวในรูปแบบหนึ่งซึ่งเราก็เข้าใจกลไกของนักข่าวตรงนี้ได้ค่ะ
หรือว่าเรารับได้กับฉายา
ค่ะ
นี้หรือ
ผู้ชาวอะไรอย่างเงี้ยที่เขา
ก็จริงๆแล้วในความเป็นจริงอะนะคะทุกคนเขาจะเห็นกันหมดแหละค่ะว่าโมกับโน่เป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะส่วนคำไหนที่เขาจะยกให้เราเนี่ย คนทุกคนมีวิจารณญาณว่าอันไหนที่มันเหมาะหรือไม่เหมาะสมกับเราอะไรแบบนี้ค่ะ
พี่โน่ว่าไงคะดูหน้าแบบพอเจอคำถามหน้าจริงจังแล้ว ไม่ได้มอง
สำหรับตัวผมแล้ว ผมแล้วแต่เลยครับคือว่า เราผ่านมากันหมดแล้วครับคือว่า เราจะพิมพ์อะไรหรือจะพูดอะไรต่อไปเนี้ย คือเราโตแล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่ๆนักข่าวก็ เราคือครอบครัวเดียวกันนะครับดังนั้นผมคิดว่าผมอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยอะไรที่มันไม่ใช่ผมก็ว่ามันไม่ใช่ครับสำหรับตัวผมนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะทำสิ่งที่มันมีประโยชน์ให้กับสังคมให้กับประเทศชาติ ให้มันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆเขาอะไรที่มันที่เขียนแล้วมัน ไม่ใช่เราก็อย่าทำเลยครับอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวผมเองผมไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
แต่
แล้วทางด้านของตัวโมเองเนี่ยโมเขาก็ คือว่าจริงๆตอนนี้เรามีความสุขมากๆนะกับการ
คือเรามีความสุขกับในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะค่ะคือเมื่อก่อนโมอาจจะแบบเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้โมก็เข้มแข็งขึ้น
ครับ
ก็มีพี่โน่อยู่เคียงข้างมีพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะโมก็คือแบบโมเข้มแข็งขึ้นมากจริงๆอะค่ะ
เรื่องราวข่าวสารในชีวิตเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับการเมืองมาเกี่ยวข้องต่อไปจะลดเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการเมืองเพิ่มขึ้นไหมครับ
ถ้าใครที่ได้ติดตามเราสองคนจะรู้ว่าเราไม่ได้ ข้องเกี่ยวกับเรื่องใครหรือใดๆทั้งสิ้นมานานมากๆแล้วอะค่ะ
โมครับตอนนี้ก็จำไอจีได้แล้วเนาะรหัสผ่านไอจีที่พี่
จำไม่ได้จ้ะจะบอกว่าต้อง reset ใหม่
อ๋อ
จริงๆ
ครับ
เออเห็นมา
reset ใหม่ค่ะ
เห็นมาเพิ่งไปเที่ยวกันมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปพัทยากันมาค่ะ
กี่วันครับไป
ไปแค่2 วันเองหรือว่าจะเรียกง่ายๆว่าวันครึ่งเองเนาะเพราะว่าก็เดินทาง
ครับ
อันนี้เป็นการไปพักผ่อนจากพวกเราสอง
ก็
คือว่าพอดีทำงานติดๆกันมาแล้วพอดีเราว่าง วันครึ่ง เราก็เลยพาโมไปเที่ยวพัทยาเท่านั้นเองคือใกล้ๆกรุงเทพ
พี่โมกับพี่โน่ครับหลายๆคนอยากเห็นทั้งคู่แบบถ่ายแบบด้วยกันอีกอย่างเงี้ยจะมีโอกาสแบบได้ถ่าย
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานคู่หรือว่า ถ่ายแบบก็มีติดต่อเข้ามานะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูในเรื่องของเวลาด้วยเพราะว่าอย่างละครของโมก็กำลังจะเปิดกล้องแล้วส่วนตัวของผมเองก็กำลังถ่ายทำอยู่ดังนั้นไหนจะเป็นคอนเสิร์ตของวงอีกคือมันก็ต้องดูระยะเวลาแล้วก็จังหวะที่มันลงตัวครับ
ขอเรื่องราวดีๆหน่อยค่ะ เมื่อไหร่แบบว่าอยากจะมีเบบีสักทีคะ
เออได้ข่าวเรื่องเบบีเห็นบอกอีก3 ปีใช่ไหมพี่โน่
อีก 2 ปี
คือผมว่าคือตอนนี้ผมไม่ใช่ปีนี้แน่ๆครับ
ครับ
2 ปีหน้า
คงจะอีกประมาณสัก2 ปีนะครับ
อีกสัก2 ปี
คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าคือตัวผมอะ ผมตอนไหนก็ได้ <laughs> คือหมายความว่า มันจะเป็นปีไหนก็ได้คือเราก็ตั้งวางแผนไว้แล้วอย่างเช่นมีครอบครัวเราก็อยากมีครอบครัวตอนช่วงเนี้ยส่วนเรื่องของการมีลูกหรืออะไรเงี้ยคือผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าลูกจะเกิดมาจากความรัก ผมพร้อมอ่ะคือว่ามันไม่ค่อยไปจริงจังกับเรื่องว่าอ๋อต้องรวยก่อนนะต้องมีเงินก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่างานมันยังต้องทำเช่นมันต้องถ่ายละครเราให้คิวเข้าไปแล้ว ของตัวโมเองก็มีละครติดต่อมาสองสามเรื่องเลยอ่ะคือผมคิดว่ามันคงต้องผ่านช่วงของการทำงานไปก่อนนะครับ
แล้วโมพร้อมไหมคะ
ถ้าถามโมจริงๆแล้วถ้าไม่รวมเรื่องงานโมก็พร้อมนะคะจริงๆแล้วเพียงแต่ว่า ด้วยความที่เราก็ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเราจะมีตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำงานอยู่ด้วยเพราะว่าโมคิดว่าถ้าการเป็นคุณแม่สำหรับโมแล้วคือโมจะพักวงการบันเทิงไปเลยช่วงระยะหนึ่งเพื่อจะเลี้ยงลูก 100% ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เราก็ได้รับปากกับทางคือโมก็ยังมีสัญญากับทางช่องอยู่เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ด้วยอะค่ะก็เลยคิดว่า รออีกสักพักรอให้ทุกอย่างมันลงตัวเราได้ทำงานจนแบบพอถึงช่วงเวลาที่มันเหมาะสมได้มีผลงานชิ้นท้ายไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูสักเล็กน้อยก่อนแล้วก็อาจจะหยุดพักเพื่อเลี้ยงลูกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เลี้ยงแมวไปก่อนครับ